อะไรดูโทรทัศน์เหรอ ดูโทรทัศน์ให้ยายเปิดให้ใช่ไหม เปิดอยู่ตรงนี้นะยายจะไปเปิดให้ ตรงนี้นะ ที่ไหน
ผมสุดเลยกินยา
ดูโทรทัศน์ที่ไหน
คิว
ดูโทรทัศน์เลยยายจะเปิดให้เอาหนูนั่งอยู่นี่นะ เอาไม่ยังไงมันหนักมันอุ้มไม่ได้มันโตแล้วเป็นสาวแล้วถ้าเป็นสาวแล้วยายก็อุ้มไม่ได้ หนูก็ต้องนั่งอยู่นี่นะ นั่งอยู่ตรงนี้ยายจะไปเปิดให้ดูนะคะ โอเคไหมคะ
ไฟทอนเลย
นั่งอยู่ตรงนี้เด้อยายไปหารีโมทก่อนไม่รู้รีโมทอยู่ที่ไหน
ไฟทอนเลย
เออเออ
ได้ได้ซ้ำนี่ละ
เออยายไปหารีโมทก่อนนะคะ
นี่
ยายไปหารีโมทก่อนนะคะ
คิดตรง
หารีโมทก่อนนะ เห็นรีโมทไหมจ้า
เย็นว่าเป็นหิว รถ
จะกดนะไฟออกนะ
เก๋งตาร้อยไปเลยดินี่
ไฟออกนะ
รู้รู้เครื่องวิ่งด้วย
ไม่หนาวเหรอจ้ามาเล่นพัดลมเนี่ย
เย็นจัง
<laughs> เย็นจัง รู้ทุกอย่างเลยนะคะ ยังไม่ถึงสามปีเลย เพิ่งสอง ปีสามเดือนเอง โอ้ย เอาไดโนเสาร์หรือว่าอะไรคะ
นี่นี่นี่จ้า
อ๋อนี่นี่จ้าเอากินข้าวเนี่ยนะจ้า
โอ้ยกินได้ตอนหนาว ไม่ย่อยนะฮอน
หาหายายน้อยดิ หาหา
หนาวเอาแล้วเย็นมาทางเขา
อุ้ยแตงโม
อืมน้องพอนี่ไป
แม่นอยากเพิ่งโทษทัด อาบน้ำเล็กแค่เดียวให้หรอ เนี่ย หัวมัน ยุงได้ใจ เอฟ ซี
หักใส่หัวน้องเพชรเลย น้องพลอยเลย
เพชร
หักใส่หัวน้องพลอยเลย ทะเล
ผมด้วยนะ
อะไรนะลูก
ห้องที่ใจนุ่มนะ
อืมของเพชรพลอยนะลูกอันนั้นน่ะ น่ะ แตงโมใช่ไหมลูก แตงโมเหรอคะหรืออะไร ของเพชรพลอย สาวบ้านห้วยเตยไปใส่นอ อืม เปิดโทรทัศน์ให้ดู ไดอาน่า หนังฝรั่งเออเออ ว่าวไทยนี่บ่เอาเลยเด้ ต้องเอาภาษาเนี่ยอังกฤษเนี่ย น้องสองขวบ สามเดือนแล้วค่ะเกิดมกรามกรากุมภามีนา มกรากุมภามีนาสามเดือน เก่งมากรู้เรื่องทุกอย่างตรงข้ามกันเป๊ะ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 เลย ยุ่งสิละจ้ะพี่น้องเอ้ย